สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทางช่องนะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับผม เลขเด่นนะครับห้าและหกนะครับ ฟันหก เจาะห้าหก ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้า หกสาม หกสี่ หกเก้า เลขสามตัว ห้าหกสาม ห้าหกสี่ ห้าหกเก้า แนวทาง หวยลาวนะครับผม เลขเด่นนะครับ หนึ่งและหก ฟันหนึ่ง เจาะ หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด เลขสามตัว หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ และหนึ่งหกเจ็ดนะครับ